สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น Media Player นะครับ ยี่ห้อ MEDE8ER นะครับอ่านว่า Med นะครับ รุ่นนะครับ Med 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 300X นะครับ หรือว่า Med 300X นะครับ ผมไม่รู้ว่านะครับว่าแต่ตัวนี้อ่านว่า Med แน่นอนนะครับ อ่านว่า MEDE8ER หรือว่า Med MEDE8 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมครับ แต่เอาเป็นว่าเป็น Med นะครับ รุ่น Med 300X ก็แล้วกันนะครับ นี่ครับชื่อรุ่นครับ MED ก็อ่านว่า Med อยู่แล้วนะครับ Med 300X นะครับ อันนี้ Meder นะครับ น่าจะเป็น Meder นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะครับ ว่าเขาออกเสียงว่า Meder หรือว่า MEDE8 นะครับ แต่ว่าข้างหน้าอ่านว่า Med แน่นอนนะครับ นี่คือชื่อรุ่นนะครับ Med 300X นะครับเขาเขียนไว้ว่า High Definition Multimedia Player นะครับ นี่คือเครื่องเล่น Media Player หรือว่า HD Player มาพร้อมรีโมทนะครับ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับรีโมทเนี่ยครับใหม่เอี่ยมเลยผมเสียบฮาร์ดดิสก์ไปแล้วนะครับ มาดู ช่องต่อนะครับทางด้านหลังกันนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมี HDMI ซึ่งผมต่อไว้อยู่แล้ว แล้วก็มี Optical นะครับ มี HDMI มี Optical มี Coaxial แล้วก็มีเหลืองแดงขาวนะครับ นี่คือ MEDE8 นะครับ MEDE8 Med 300X นะครับคุณผู้ชมครับตัวใหญ่แล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็มาทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ผมเปิดโปรเจคเตอร์ก่อนก็แล้วกันนะครับ เปิดโปรเจคเตอร์ไว้ก่อนแล้วก็ ใช้รีโมทนะครับ เปิดตัวนี้ไปเลยนะครับปึ๊บนี่ครับ ใช้รีโมทเปิดตัวนี้ไปเลยนะครับมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ Meder Med 300X นะครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่า Meder หรือเปล่า แต่ผมอ่านไปเลยว่า Meder แล้วกัน สังเกตว่าเลข 8 แล้วกันนะครับ แล้วก็รุ่นให้สังเกตรุ่นก็แล้วกันถ้าผมออกเสียงไม่ถูกนะครับ ก็คือ Med นะครับ Med 300X นะครับ Med 300X ก็แล้วกันนะครับ Meder X นะครับคุณผู้ชมครับ Meder 8นะครับเป็นเครื่องเล่น Media Player นะครับหรือว่า Hard Disk Player นะครับ HD Player Media Player เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ก็แล้วแต่จะเรียกก็แล้วกันนะครับ มาแล้วนะครับโน่นแหละครับ ผมเปิดเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนั่นนะครับ ผมเปิดเครื่องไว้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะ เข้าไปใช้รีโมทนะครับ กดลูกศรไปทางขวาดูที่จอนะครับปึ๊บ เพลงนะครับ อันนี้เขาบอกว่าอะไรแฟ้มรายการ ผมก็จะกดเข้าไปที่แฟ้มรายการเลยนะครับ มันจะมีคำว่า USB เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ USB นะครับ แล้วก็จะกดเข้าไปใน USB เลย แล้วก็มีไดดีนะครับ อันนี้ Screen Test 2ผมก็จะเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาทดสอบกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มันมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ อยู่ทางซ้ายมือเห็นไหมครับผมจะกดเล่นไฟล์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมนนแหละครับ เล่นไฟล์นี้แล้วนะครับ มาดูนี่คือเครื่องเล่น MEDE8ER MED300X นะครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับนนครับ โอ้โหแจ่มดีทีเดียวครับ นี่คือเครื่องเล่น Media Player หรือว่าเครื่องเล่น HD Player นะครับ ต้องมีภาพยนตร์อยู่ในก้อนฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบ USB เข้าไปตรงนี้นะครับ มี USB ให้ 2 ช่อง ช่องเสียบการ์ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบ USB นะครับ ต้องมีฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์จุหนังไปแล้วนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ มาเสียบฮาร์ดดิสก์เข้าตรงนี้เล่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูภาพกันครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแจ่มจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ MEDE8 นะครับคุณผู้ชมครับ MEDE8 300X นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นการรีวิวนะครับ มาพร้อมรีโมทเลยนะครับ แจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับแหมสุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ภาพแจ่มเลยนะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชม สุดยอดนะครับ ตัวนี้ ถือว่าแจ่มทีเดียวครับ ฉายภาพยนตร์ได้แจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 4,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับ เดชชาติพวงเกตนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ